รางวัลด้วยนะครับ ขอให้นักกรีฑาที่แข่งขันศูนย์อัฒจันทร์มีหลังคาเพื่อรับเหรียญรางวัลด้วยนะครับ ครับลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันพัน
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ เต็มรวมเต็มรวมสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสาม โคตรสีเหลืองโคตรโคตรสีเหลืองสามสี่ สามสี่หนึ่งสอง
เจ้าแห่งความเร็วครับ วิ่งชิงชนะเลิศหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นักกรีฑา สองร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ เตรียมตัวลงสู่สนามครับ นักกรีฑา สองร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศเตรียมตัวลงสู่สนามแล้วนะครับ
ความสุขเพียงแค่เลือนลาง มันจะช้า
สี่ร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศมาเลย
ได้ได้ได้นะเดี๋ยวสักพักนะอยู่เทคเอฟอยู่ ได้
สามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสี่สู้ต่อ เจ็ดรวมสามสี่หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สีเหลืองสู้ต่อสีเหลืองสู้ต่อสามสี่
สี่ร้อยเมตรชายรอบชิงชนะเลิศมาเลยนะครับ
เต็มรวมเต็มรวมสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสองหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดสาม
ขอบคุณกรรมการยอม สีเหลืองขอบคุณกรรมการสีเหลืองขอบคุณกรรมการสามสี่
สองร้อยเมตรหญิงเป็นการวิ่งชิงชนะเลิศ รอบชิงชนะเลิศวิ่งสี่ร้อยเมตรชายนะครับ
สามสี่
ผ่านไปเรียบร้อยครับสำหรับสีเหลืองในช่วงเช้าหรืออีกหนึ่งสีครับสีน้ำเงิน